ลได้ช่วยซื้อช่วยอะไรเนี่ย นั่นแหละครับ ถ้าจะพูดเรื่องการทำบุญเนี่ย ในความหมายนี้หมายว่ามันมีความเมตตาของท่านด้วย และผลิตภัณฑ์ก็ออกมาดีด้วยนะครับ การสนับสนุนครั้งนี้ครับ เพื่อจะให้บอกว่าลุงพลเขาต่อสู้เต็มที่ พร้อมที่จะมีค่าใช้จ่ายในนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้ และลุงพลก็ค่อยๆขยับยืนได้ ใครที่อิจฉาลุงพลผมถือว่าคนนั้นไม่ใช่คนนะใครอิจฉาลุงพลในกรณีนี้ผมถือว่าคุณไม่ใช่คนนะคุณยิ่งกว่าเปรตนะครับนะคุณยิ่งกว่าเปรตขึ้นศาลบ่อยๆก็ลุงพลมีหัวความก้าวหน้าครับท่านสังเกตลุงพลนะลุงพลจะเป็นคนที่มีความขบคิดอยู่ตลอดเวลาขบคิดใคร่ครวญไตร่ตรอง มีแผนในใจหลายเรื่องลุงพลถ้าเรียนไปถูกต้องแล้วครับเพราะว่าการเรียนมันเพิ่มความกว้างของความคิดความคิดมันจะกว้างขึ้นหลักวิชามันก็จะไปเพิ่มมุมมองต่างๆมากขึ้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีอย่าดูถูกมันมีคนดูถูกลุงพลอยู่คนหนึ่งเรียกว่าจบเรียนนิติศาสตร์เอามาทำแมวอะไรเขาบอกคำว่าทำแมวคือผมหาคำพูดที่มันดีๆจะทำมาหากินอะไรโอ้โหลุงพลไม่ได้ไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายใครหรอกครับผมเชื่อว่าลุงพลจะเรียนจบก่อนบางคนด้วยซ้ำบางคนไม่จบกฎหมายแต่ไปที่ปรึกษากฎหมายแบบนี้นะครับนิติศาสตร์จะไปทำอะไรการเรียนครับเพื่อปัญญาลุงพลเขาก็จะมีธุรกิจเขาอยู่การทำธุรกิจก็มีความรู้ทางกฎหมายกฎหมายจะรู้กฎหมายมีอะไรบ้างกฎหมายมวลชนกฎหมายทั่วไปกฎหมายพาณิชย์กฎหมายที่จะนำไปสู่สิ่งที่เกิดขึ้นกฎหมายอาญานะฮะแพ่งพาณิชย์ กฎหมายอีกเต็มมาตราเลย นำความรู้ที่กว้างในเรื่องเหล่านี้ก็มาอธิบายชาวบ้านได้ ดูแลชาวบ้านได้ให้ บอกอย่างน้อยที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ จะทำผิดกฎหมายไหม เรียนรู้กฎหมายเพื่อไม่ให้ตัวเองทำผิดกฎหมายก็พอแล้ว ส่วนสติปัญญาอื่นๆไปให้ คำแนะนำชาวบ้านกันเองพอแล้วใครเดือดร้อนอ่ะเขาจบ กฎหมายมาแล้วเขา ไม่ได้ไปทำ อะไร โดยตรงกับกฎหมายเขาเป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขาคุณมายุ่งทำไมอ่ะคุณมาเผือกอะไรกับเขา เอาตัวเองให้รอดก่อนประมาณนี้นะครับมนุษย์เรานี่แปลกนะ ไม่มองตัวเองอ่ะ ชอบ ไปเตือนคนอื่น นะชอบไปยุ่งคนอื่นอ่ะนะฮะเขาเรียกว่าเผือกเกิดมาเพื่อเผือก born to be เพื่อเผือกเลยนะ บางคนไม่จบกฎหมายครับแล้วคุณมาทำอะไรกินตอนนี้ คุณทำอะไรกินตอนนี้ไม่จบกฎหมายคุณทำอะไรกิน ลุงพลจะเรียนก็ยังมีโมโห นะครับ ใครจะไปรู้เรื่องในอนาคต เกิดลุงพลจบมาแล้วมุ่งมั่นจะสอบเนติ ไม่ต้องไปมองในอนาคตหรอกครับแค่ลุงพลเริ่มคิดจะเรียนนี่ก็สาธุแล้วครับ มันมีใครฮะคนจะเรียนแล้ว มาอะไรมากระแนะกระแหนอีก นะ คนจบกฎหมายเนี่ยขอโทษครับ คุณจะเรียนเพื่อจะหาช่องว่างทางกฎหมายทำหากิน หรือคุณจะเรียนเพื่อจะไม่ให้ตัวเองทำผิดกฎหมายในกฎหมายแผ่นดินเนี่ยก็พอแล้ว ความรู้อื่นๆมันใช้ได้แน่นอนครับ ความรู้ที่ได้มา ทุกแขนง คุณจะจบอะไรมาก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าความรู้นั้นเนี่ย ขอให้คุณเป็นคนดีพอ จบสูงแต่ชั่วจบสูงแต่ ไปโกงจบสูงแต่ไปเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย คือคุณ เป็นคนล้มเหลว เป็นคนล้มเหลวทางสังคม คนจบต่ำแต่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นี่คือคนสำเร็จ ในการเป็นมนุษย์ นะครับ เนี่ย คนดีกับคนเก่งเนี่ย ถ้าให้เลือกล่ะ ทุกคนจะเลือกคนดีฮะ คุณไปถามใครก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าให้เลือกหนึ่งคนคนดีกับคนเก่งเนี่ยอันนี้แค่สมมุติ ไม่มีใครเลือกคนเก่งฮะ ถ้าคนเก่งแล้วไม่ดีเนี่ย ไปที่ไหนก็แย่ฮะ แต่ถ้าคนดี ฝึกให้เก่งได้ครับ คนดีฝึกยากครับ คนเก่งฝึกง่ายฮะ แต่ถ้าจะดีทั้งเก่งทั้งดีเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่คือ ใครที่ถ้าบริษัทได้คนแบบนี้ ทั้งดีทั้งเก่งเรียกว่าโอ้เป็นสีแก่บริษัท สังคมใดมีแต่คนดีคนเก่งโอ้โหเจริญรุ่งเรือง นะครับ นี่หลักคนดีคนเก่ง นะครับ เอาเป็นว่าดีกับเก่งเนี่ย ก็คือ IQ กับ EQ เนี่ยก็อยู่ในที่พอเหมาะ นะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ บางคนสมองดีนะครับ บางคนฉลาด แต่อาจจะไม่มีโอกาสได้เรียน เขาอยู่ในที่เท่าที่เขาอยู่เขารู้เนี่ย เขาก็พัฒนา หน้าที่การงานของเขา ให้สามารถเลี้ยงชีพได้ก็พอแล้วครับ ก็พอแล้ว เลี้ยงชีพได้โดยสุจริต ทำหากินโดยสุจริตพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปอวดไปเบ่งไปกล้ามว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ พวกนี้ถ้ายิ่งอวดยิ่งทุกข์ครับ ยิ่งอวดยิ่งทุกข์สงสารเขาด้วยไอ้พวกอวดเนี่ย อวดนั่นอวดนี่เขากำลังตกเป็นเหยื่อ ของมารสักอย่างหนึ่ง นะครับ คือเขาไม่มีความสุขนะครับ เขาคิดว่าอวดแล้วสุขแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนน่าสมเพชและเขาเป็นคนน่าสงสารนะครับ คุณเคยเห็นคนที่ สภาพฐานะ มันว่ากันไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้ มีคนขับซาเล้ง หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ลูกก็ไปตามเขาติดไฟแดงเขา มาหอมแก้มลูก ลูกเขาเคยคิดไหมว่าพ่อเขาแย่มาก ทำไมไม่มีรถแบบคนอื่น ลูกไม่คิด เขาไม่คิดครับเขามีความสุขในการนั่งไปกับพ่อ พ่อเขาก็ภูมิใจว่า เขามีเท่านี้แต่เขาก็จะเป็นคนดี เขาจะทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเขาไปได้ เป็นไงฮะ อีกคนหนึ่งนั่งเบนซ์เป็นไงฮะ อาจจะทะเลาะกันในเบนซ์ก็ได้ อาจจะหนีครอบครัวมาเที่ยวก็ได้ อาจกำลังนอกใจ กันและกันก็ได้ อันนี้สมมุตินะครับหมายความว่า อะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่จิตใจครับ มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว มีศีลมีธรรม กินคุณกินกี่มื้อครับวันหนึ่ง3 มื้อเหมือนกัน คุณอิ่มแบบไหนครับ คุณอิ่มแบบไหนแต่ละวันอิ่มอร่อยปาก หรืออิ่ม โดยไม่ได้คิดว่านั่นคือ ผลของการสุขโดยการหากินแต่สิ่งที่ดีแพงๆ แต่ความอิ่มของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง ปลาแห้งตัวหนึ่ง น้ำพริกจิ้ม แค่นี้ผมก็อร่อยแล้วครับ มันก็อยู่ได้นะครับมันไม่ต้องคิด แบบนี้ฮะ นะฮะ นะครับ นี่คือนะครับ ผมถึงบอกว่านะครับลุงพล ถ้าเราดูดีๆนะ ไม่มีใครกล้าที่จะถ้าเป็นคนที่ มีลักษณะจิตใจแบบนี้นะธาตุเข้ากันแล้วเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่คุณจะทำอะไรลุงพลอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา ข้อเสียของลุงพลไปพูด เพราะทุกคนมีดีมีแย่ ต้องมองในสิ่งที่ดีๆ ไม่ต้องไปย้ำข้อไม่ดีของคนอื่น นะครับทุกคนก็มีดีมีแย่นะครับ ดังนั้น ลุง ความเป็นลุงพลต่อไปในอนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้ นะครับ เราไม่รู้ ระหว่างลุงพลกับน้อง ระหว่างลุงพลกับน้อง เราสงสารทั้งลุงพลสงสารทั้งน้อง ลุงพลก็ควรได้รับความเป็นธรรม น้องก็ควรได้รับความเป็นธรรม ทีนี้มันมาถึงจุดแยก จุดแยกของเรื่องนี้ เราก็ไม่เคยคิดว่าจุดแยกมันจะเป็นอะไรที่ ทำร้ายจิตใจลึกๆ มันมีทางที่จะหาคนผิดให้ลุงพลกับน้องได้รับ ความเป็นธรรม มีอยู่ นะครับ แต่อย่าให้จุดนี้มันไปอยู่กึ่งๆกลางๆระหว่าง เลือกอย่างหนึ่งอย่างใดได้ไหม มันเหมือน จะเป็นคนเห็นแก่ตัวไปเลย พวกเราก็แปลกนะ พวกเรารักลุงพลแต่เรากลับสงสารน้องด้วย สงสารน้องเขาด้วย ถ้าน้องอายุ15 16มันก็อีกอารมณ์หนึ่งครับแต่น้องอายุ3 ขวบเป็นผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิง3 ขวบ อ่อนแอมากไม่ควรที่ จะให้ ใครไปทำใครทำน้องก็เหมือนเดรัจฉานเนี่ยนะครับเดรัจฉานยังประเสริฐกว่า นะครับ ดังนั้นผมก็ พยายามวิเคราะห์ว่าทำไม จึงมีเหตุการณ์ว่าในที่สุดก็ อาจจะเลือกทางใดทางหนึ่ง อาจจะเลือกทางใดทางหนึ่ง หมายความว่า มันมีสองทางครับ ตั้งใจฟังนะ <laughs> แล้วคิดเอาว่าคุณชอบแบบไหน เน็ตหมุนเหรอฮะ เน็ตหมุนเหรอ เห็นบางคนเน็ตหมุนคุณธนพรเน็ตหมุน ไม่เกี่ยว เป็นที่ผมไหมเป็นที่ผมไหม นะคุณน้ำฝนคุณธนพรคุณจำนงนะครับคุณเอส พันนะฮะคุณสิริวิมล ไม่หมุนนะคะโอเคนะชัดเจนนะ <laughs> ผมเห็นคุณธนพรหมุนผมก็เลยเฮ้ยตกใจอีกนะฮะ คุณไม่มีแขกเนาะนะครับ คือสถานการณ์แบบนี้จริงๆพวกเราควร คือจิตใจพวกเรามันอาจจะต่างกัน คนเขาเป็น FC ลุงพลอาจจะมีร้อยพ่อพันแม่เนาะ นะครับ ลุงพลรักหลานมาก อันนี้จริงฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะอ้างคำว่ารักหลานมากเพื่อจะโยงไปว่าเป็นคนฆ่าหลานนะมัน ไม่ควรมีใคร พยายามจะพูดแบบนี้ ผมถือว่า เป็นคำพูดที่แย่ เป็นคำพูดที่แย่ จะให้ตรรกะความ ตรรกะนี้มัน เป็นตรรกะวิบัติไม่ได้ครับ รักมากแสดงว่าเป็นคนฆ่า มันไม่ใช่หนุ่มสาวครับผม มันไม่ใช่คู่รักหนุ่มสาว อันนี้เป็นหลานรักแบบหลานครับ รักมากรักหลานมากมันเป็นปกติของ คนที่เคยเลี้ยงเคยอะไรฮะ มันเป็นธรรมดา แต่สองคนเนี้ย ถูกโยงมาให้เป็น เกิดปัญหากันนะ เข้าใจนะฮะ เขาเอาคำว่ารักมาให้อ้างว่าจะให้คนนี้ไปฆ่าคนนี้ ตรรกะนี้มันไม่น่าจะมีขึ้น เพราะว่าในที่สุดก็ถามแรงจูงใจก็ไม่มี คดีนี้ไม่เอาแรงจูงใจฮะ อย่างที่ทราบ จะเอาอย่างอื่นแทน นะครับ โดยเอาเป้าเอาปลายเหตุก็คือ น้องเสีย ไม่ดูต้นเหตุแล้วไปยึดที่น้องเสียอย่างเดียว อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ประหลาดมากประหลาดมาก ครับ มันมีไหม ที่จะทำให้ ทั้งลุงพลและน้องเขาเนี่ยได้รับความเป็นธรรม ผมถือว่า มุ่งไปทางนี้จะเกิดประโยชน์ แต่อีกถ้ามันมีทางแยก มันต้องได้คนหนึ่งเสียคนหนึ่ง ถ้าอย่างเนี้ย เราก็อาจจะบอกว่ารักลุงพลนะไม่รักน้อง ขอโทษด้วยนะน้องฉันจะเอาลุงพลให้รอดที่เหลือก็ตามเวรตามกรรม ถ้ามันมองแบบนี้ก็ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ นะ ทีนี้มันก็จะแยกทัศนคติของแต่ละคนละ คุณคิดยังไง คุณมองยังไง นะครับ นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะ ก็จะเป็นปัจเจกชนละ ปัจเจกชน นะฮะ เพราะผมคิดวิเคราะห์ไปว่า ลุงพล จริงๆแล้วลุงพลเนี่ยผมเชื่อว่านะ ลุงพลรู้ว่าเขาไม่ได้ทำ เหตุที่ลุงพล ช่วยทางครอบครัวของเด็ก ทุกเรื่อง ภาระ ดำเนินอะไรบ้างก็ไม่รู้แต่ว่าทำแทนพ่อแม่ นั่นคืออาการของคนรัก หลานและก็เสียใจ ผมถือว่ายังไงลุงพลรู้ว่าเขาไม่ได้ทำแต่ลุงพลต้องการ หาคนฆ่า เพราะดูสภาพลุงพลรัก ลุงพลเสียใจฮะต้องเสียใจที่หลานเป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับประมาณนี้นะ การต่อสู้มันยาวนานเกินไปมันสามารถแบ่ง สภาพความคิดมันละเอียดมากขึ้นมากขึ้น นะครับ แล้วก็จะเห็นมุ่งหวังบางอย่างมากขึ้น นะครับ แล้วทำให้เหตุการณ์มันมาเกิดแบบนี้ นะครับ คือทางเนี้ย ไม่ได้คนร้าย แต่หวังว่าให้ลุงพลรอด นะครับ ผมก็อยากได้ครับ แต่ผมเชื่อว่า ในระบบในเมืองใน สังคมตอนนี้ สมมติลุงพลรอด คนเกลียดลุงพลก็ไม่ได้เสื่อมคลายในการเกลียดลุงพลแน่นอน นะครับ เพราะเขายังฝังใจอยู่เขาอาจจะมองว่า ทนายเก่ง จึงรอดทางนี้จึงพ่ายแพ้ คนจะคิดแบบนี้ก็มี การเกลียดชังลุงพลก็ยังมีต่อไป นะครับ แต่ปัญหาคือเราสมมุติไงเราสมมุติ เมื่อสมมุติมันก็หมายความว่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้นเรื่องยังไม่จบเรื่องยังไม่มีอะไรที่แน่นอน นั่นคือ ปัญหานะครับ ไม่มีใครตอบได้ว่า ลุงพลจะรอดไม่รอดในการต่อสู้ ในชั้นศาล มันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ นะฮะ นะฮะ ทำไมเขากล้าพูดออกมาว่าตำรวจสงสัยลุงพล เขาไม่คิดว่ามันจะ เป็นคำพูดที่มัดตัวเอง แต่ตำรวจไม่เอาไม่คิดนะฮะ ผมว่าจุดนี้มันมีปัญหาเยอะครับ จุดนี้เป็นมีปัญหาเยอะ มันมีระบบแอบอ้าง มันมีระบบแอบอ้างก็ทำครับมีการแอบอ้างผมก็งงมากนะ แอบอ้างเบื้องสูงก็มี แอบอ้างนะเจ้านายก็มี แอบอ้างเจ้านาย ชั้นสูงก็มี นะครับ สวัสดีครับคุณตาอยู่ครับคุณดีดิฟคุณดิฟวี่นะครับ คุณขนมตาลอุ้งอิงสวัสดีครับสมาชิกของช่องนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ เขาคิดอย่างไรก็ช่างเขาเถอะ จัดเขา แก้ไขยากจิตเขาแก้ไขยาก นะครับ ดังนั้นทุกทาง ถ้าให้ลุงพลรอด มันก็ไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือก นะครับ บางอย่างเขารออยู่นะครับบางอย่างเขาพร้อมนะครับ แต่เขาคิดแล้วว่า เขารอ วันเปลี่ยนฤดูกาลดีกว่า อย่าไปลุยเลย อย่าไปลุย อดทนต่อไป อดทนต่อไป บางคนคิดว่า ยกตัวอย่างแค่กล่องดำเนี่ย มีตอนนั้นเนี่ยที่มีคนพยายามมาช่วยเนี่ย ส่งหลักฐานไปก็พังครับส่งคลิปไปก็เปิดไม่ได้ส่งแผ่นไปก็เสียส่งอะไรไปก็เสีย อะไรประมาณนี้ คือมันอารมณ์ไหนไม่รู้ นะครับ อารมณ์ไหนไม่รู้ นะฮะ มันก็มีความแปลกๆอยู่หมด นะครับจึงบอกว่าให้เปลี่ยนฤดูกาล เปลี่ยนฤดูกาล มันจะไปตรงกับนิทานครับขออภัยจะอ้างนิทานที่ผมย้ำว่า คนพูดในนิทานบอกว่า หลักฐานเนี้ยจะช่วยลุงพลได้ แต่ ทางที่ดีที่หลักฐานนี้จะได้ให้ความสนใจและ มีการป้องกันหลักฐานดูแลหลักฐานได้ดี เขาถึงบอกว่า ต้องรอให้สถานการณ์ปกติก่อนนะ รอให้สถานการณ์สังคมปกติ จึงจะมีผล ถ้าสถานการณ์ไม่ปกติ จะเป็นอันตรายของคนที่มีหลักฐาน แสดงว่าคนพูดเนี่ยถ้าเป็นจริงนะ เรียกว่าต้องเข็ดหลาบอ่ะต้องเป็นคนเข็ดหลาบอ่ะ นะครับ คือไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว ถ้าอยู่แบบ อารมณ์นี้ไม่เอาแล้ว นะครับ นะ นี่แหละครับนะ